เซียนเซียนให้เธอ
เธอคีบได้เหรอ
อันนี้ฉันไม่ได้เป็นคนคีบหรอกเพื่อนร่วมโต๊ะของเธอเป็นคนคีบแล้วก็ฝากฉันให้เธอ ไปเถอะไปเรียนกัน
เอาไปสิ
ไม่ต้องเกรงใจขี้ไปอย่างนั้นเอง
แล้วคีบให้ฉันทำไม
พวกคงซาตีก็ได้กัน เลยคิดว่าคีบให้เธอไปด้วยเลย
นายนี่ครบเครื่องทุกด้านจริงๆใจดีกับผู้หญิงทุกคน
ไม่เอาก็คืนมา
นี่เอาสิทำไมจะไม่เอาล่ะเอาคืนมานะเอามา
คืนให้เธอ ไดโนเสาร์น่าเกลียดฉันไม่เอาหรอก
น่าเกลียดตรงไหนนี่มันจระเข้ชัดๆ
มันคือไดโนเสาร์ ไม่เห็นเลยว่ามันหน้าเหมือนเธอ
ห้ามบูลลี่คนอื่นนะ
ไดโนเสาร์
จระเข้
มันคือไดโนเสาร์
คือจระเข้ต่างหากแล้ว
ดูเอา เบบี้ไดโนเสาร์
วันนี้เป็นต้นไปฉันคือเจ้านายของแกฉันบอกว่าแกคือจระเข้แกก็คือจระเข้ฮ่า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  อะอะ